สวัสดีครับมื้อนี้ช่องอาชีพสร้างรายได้นะครับเฮาก็อยู่ที่อำเภอพยัคฆ์นะครับ เฮาก็อยู่ที่ร้านไก่ย่างนะครับ ต้นหอมพัดชานะครับไก่ย่างนะครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของร้านเนาะค่ะพี่พันธ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้าน ต้นหอมพัชชาไก่ย่างเนาะค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ข้างๆด้านข้างบขสเนาะค่ะบขสอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
จ้ะ ค่ะ
ตำบลปะหลานเนาะค่ะ
จ้ะ
กะ พี่พันธ์นี่ขายไก่ย่างมาโดนไปค่ะ
รวมแล้วก็ได้ปีหนึ่งนะคะเพราะพี่มาขายใหม่
ประมาณปีหนึ่ง
แต่หมู่เพิ่นน่ะขายเป็น30-40 ปีแล้วค่ะ
โอ้ซึ่งมันก็จะมีหลายร้านมากๆเนาะค่ะอยู่นี่เนาะค่ะเลือกซื้อเลือกทานได้เลยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ จ้ะ
อันร้านพี่พันธ์นี่มีหยังขายแหน่
ก็มีไก่ย่าง มีส้มตำนะคะแล้วก็มีเนื้อแดดเดียว
ค่ะ ไก่ย่างไก่ย่างนี้ใหม่จักบาทเนาะค่ะ
ไม้ละ25 บาทค่ะ
ราคา25 บาททุกแบบเลยเนาะ
จ้ะแล้วก็
แล้วเป็นหัวนี่ละค่ะ
เป็นหัวนี่จะเป็น5 ไม้ 20 บาทจ้ะ
หาใหม่ 20
หนังไม้ละ10 บาท
จ้า
แล้วก็ตับไม้ละ15 บาทค่ะ
ตับไม้ละ15เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเนื้อแดดเดียวน้ำเนาะค่ะอันเนื้อแดดเดียวนี่
เนื้อแดดเดียวก็ 25 บาทค่ะ
25 บาทเท่านั้นเนาะค่ะ
ใกล้จะสุกแล้ว
ปิ้งปีกนี่ก็25เนาะค่ะปิ้งใหญ่
แม่นค่ะ ปิ้งปีกปิ้งขา25
ราคาส่ำกันเลย
จ้ะ อร่อยทุกร้านค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดแวะมาทางพยัคฆ์ก็แวะมาได้ค่ะ
ค่ะ
ไก่ย่างบขส
เพราะว่าอันมาพยัคฆ์บ่ได้กินไก่ย่างนี่คือมาบ่ถึงเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
หลายหลายร้านเด้อค่ะมาเบิ่งมาเลือกมากินได้เนาะค่ะ แซ่บอีหลีค่ะของดีอยากบอกต่อบ้านเจ้าของเนาะ อยากโฆษณาเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
<laughs> ย่างกันร้อนๆเลยค่ะด้านนี้เนาะค่ะ
ย่างสดๆร้อนๆค่ะ
ปิ้งตับ เครื่องในเนาะค่ะ
ค่ะ
ปิ้งหัวปิ้งข้อ
แล้วก็มีหนัง
ปิ้งหนัง ใส่เวลาย่างโดนบ่ค่ะ
กะโดนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ30 นาทีน่าจะสุกได้
30 นาทีได้เนาะ
ค่ะ
พี่หล่อนะคะ
จ้า
ก็จะเป็นแผนกย่างเนาะค่ะ
มาแล้วครับมาแวะได้เลย
ค่ะ
นะ มาแวะได้เลยมาแวะเวียนได้เลย
ย่างกันใหม่ๆเลยอยากกินแบบใดก็เลือกได้เนาะค่ะ
ครับของแถมก็หลาย
มีของแถมให้พร้อม
ครับผม
พี่พันธุ์ค่ะช่วงนี้ขายดีบ่เป็นจังใดค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้
จ้ะ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆแล้วแต่มื้อค่ะบางมื้อก็เงียบบางมื้อก็ขายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นบางมือเนาะมือขายดีมือขายบ่ดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่จักโมงเนาะค่ะ
ตี 5ค่ะ
ตี 5ขายไปฮอดจักโมงค่ะ
ประมาณ 5 โมงเย็นก็มีขายค่ะจ้ะ
5 โม งช่วง5 โมงเย็นก็ยังพอมีอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เพื่อแบบว่าเพิ่นมาจากทางไกลเนาะอยากกินเนาะค่ะลงรถก็ย่างมา
แม่นแม่นค่ะแม่น
มองมาทาง
ด้านหลังบขสค่ะ
ด้านหลังบขสเนาะค่ะก็จะมีร้านปิ้งไก่หลายร้านเนาะค่ะแต่ว่าช่วงเย็นก็อาจจะมีแบบบ่หลายแล้วนะคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะอาจจะมีเหลือแหน่แต่สิว่าบ่ครบทุกร้านน่ะค่ะ
จ้า ค่ะแต่ช่วงเช้านี่มีครบทุกแบบเลยให้เลือกเนาะค่ะแล้วก็ที่ร้านมีส้มตำนำ
ค่ะ มีค่ะ
มีส้มตำส้มตำครกเท่าใดเนาะค่ะ
30 บาทค่ะ
30 บาท
ใส่ปู35ค่ะ
จ้าก็ฝาก มาอุดหนุนนำเด้อค่ะอัน
ค่ะ
แอดมินก็เป็นคนพยัคฆ์ค่ะอยากจะแบบ ประชาสัมพันธ์ของดีของแซ่บที่อยู่คู่กับเมืองพยัคฆ์เนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางร้านนี่เพิ่นขายมายาวนานถึง
30-40 ปีเลยค่ะ
ค่ะ 30ถึง4ปีถึง40กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อไว้ในเนาะค่ะเพื่อแบบว่าเพิ่นจะได้โทรมาถามว่าไก่หมดไปเนาะค่ะ
ได้ค่ะเอาเบอร์โทรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
093ค่ะ 439 8334ค่ะ
จ้าโทรมาถามก่อนก็ได้เนาะเพื่อไก่หมดก่อนเนาะค่ะจะได้บ่มาเสียเที่ยวค่ะมื้อนี้ก็ขอบพระคุณพี่พันธ์กับพี่หล่อหลายๆเด้อค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากลูกเพจเนาะค่ะไผผ่านมาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยก็แวะมาอุดหนุนเนาะค่ะอุดหนุนได้หลายร้านเลยค่ะเพราะว่ามีให้กินแบบให้เลือกทานหลายร้านค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไก่ย่างพยัคฆ์แซ่บๆเนาะค่ะ
ครับ แม่สาคร
ค่ะร้านแม่สาครไก่ย่าง ไก่ย่างบ้านเฮานี่แซ่บที่สุดแล้วนะคะแม่
จ้า
ร้านลุงแดงส้มตำไก่ย่างไก่ย่างส้มตำเนาะค่ะ
จ้า
ราคากะเท่ากันทุกร้านเนาะค่ะแม่
จ้า25 บาทด้วยกันนะเด้อ
25 บาทเท่ากันเลยนะคะ ร้านนี้ร้านสมบัติไก่ย่างเด้อค่ะ มาเลือกซื้อเลือกทานกันได้เนาะค่ะมีหลายร้าน
เอาจักถุงสมบัติไก่ย่าง
สอง
สองถุงเนาะ
ปิ้ง25 บาทแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
25 บาทเท่ากันเนาะ
เอากันเลย ของไม่แพงหรอก
สมบัติไก่ย่าง แม่สาครไก่ย่างเนาะค่ะมาเลือกซื้อเลือกทานกันได้เด้อค่ะร้านลุงแดงไก่ย่างส้มตำ น้องเติ้ลไก่ย่างด้านโน้นก็มีเด้อค่ะบขส.ก็จะอยู่บริเวณนั้นนะคะ โซนไก่ย่างก็จะอยู่ตรงด้านนี้